L and R, how do we pronounce them? Hi there, this is Gee. I'm here with pronunciation. วันนี้นะคะกีเอาสองตัวนี้จ้า อืมเป็นสองเสียงที่แบบว่าทุกคนยอมรับนะคะว่ามันยากมากที่จะออกเสียงให้มันชัดเจนแล้วก็แตกต่างกันนะคะ So we need to start knowing this fact. These two alphabets are pronounced differently. อือหือต้องยอมรับจุดแรกก่อนก็คือ L แล้วก็ R นะคะ ออกเสียงไม่เหมือนกัน อือหือแต่จะออกยังไงให้มันต่างกันนะคะ กีขอเริ่มจากตัวที่ง่ายก่อนเลย The easy one for us, especially Thai people, is the L. เออ ก็คือตัว L นั่นเองนะคะ ง่ายมาก เดี๋ยวพูดชื่อน้องให้มันแบบชัดๆก่อนนะคะ แล้วทุกคนจะเห็นว่าเสียงมันเนี่ยซ่อนอยู่ในตัวอักษรนี้ ไม่ต้องตกใจ มื้อนี้ครูกีมาแบบหนาไก่แห้ง เห็นปากเห็นตาเห็นหูดังแบบว่าชัดเจน <laughs> เพราะว่าอยากให้เห็นว่าออกเสียงยังไงนะคะ ก็เลยมาแบบไกลๆนะคะ เอาล่ะ น้องตัวนี้นะคะ คือน้อง L L ม้วนลิ้นแตะขึ้นไปนิดนึงนะคะ อาจจะหดเข้าไปนิดนึงนะคะ ก็ได้ หรือจะติดกับฟันบนข้างในก็ได้นะคะ L L เห็นบ่ลิ้น เออ L แบบนี้ ทีนี้ถ้าใครยังทำไม่ได้ลองลองทำแบบนี้ดู L ลอลิง <laughs> ครูกีสรุปเจ้าขอสอนข่อยอ่านว่า rolling บอก ลองดูก่อน L ลอลิง L ลอลิง L ลอลิง เออ ตำแหน่งของลิ้นน่ะมันคือตัวที่เราพูดว่าลอลิงนะคะ ตำแหน่งลิ้นตำแหน่งเดียวกัน แสดงว่าตอนที่เราเอามาใส่คำศัพท์นะคะ เหมือนกันเลย For example, this word light light คือจังจะเว่าลอลิงน่ะ คือกันเลยจ้ะ ตำแหน่งนะคะ ปลายลิ้นเนี่ยจะแตะบนเพดานปากนะคะ l l ลอลิง จะแตะใกล้ๆปุ่มเหงือกด้านบนเพดานปาก หรือจะแตะหลังฟันบนก็ได้ l l บางคนฝรั่งบางคนแลบลิ้นออกมานิดนึง l l ด้านบนนะคะ อยู่ใต้ฟันบน l แตะใต้ฟันบน l ก็ได้ ยินบอกสามตำแหน่งได้หมดเลย ออกเสียงมาเหมือนกันนะคะ l l l อันนี้กีแตะสามตำแหน่งนะ ด้านบนปุ่มเหงือกนะคะ l L หลังฟันบนค่ะ L ออกมานิดนึงนะคะ L ได้เหมือนกันค่ะ ทีนี้เราก็เอาไปใส่คำนี้เนาะ light ปกติกีจะแตะที่ด้านปุ่มเหงือกนะคะ ด้านบน light light บางครั้งก็ดันมาที่ฟันด้านในก็ได้ light ต่อไป lice lice lid lid long long liver live นะคะ v liver lead lead lock lock laughed laughed list list อือฮึด้านนี้เนี่ยง่ายลอลิงธรรมดาเลยค่ะ แล้วก็ออกเสียงพยัญชนะด้านหลังให้มันชัดเจนนะคะ ทีนี้กีจะมาเทียบกับฝั่งนี้ที่เป็นตัว R นะคะ R อืมถ้าเป็นแบบอังกฤษใช่ไหมคะ เขาก็จะไม่เกรงลิ้นนะคะ เขาก็จะพูดว่า R ธรรมดานะคะ เหมือนแบบ R เอ่อน้องพ่อนะคะ อันเดียวกันเลยนะจ๊ะ R นะคะ R ทีนี้ถ้าขึ้นต้นคำศัพท์นะคะ ขึ้นต้นคำศัพท์จะออกเสียงยังไง จะเหมือนเราคำรามค่ะ เออ ดูนะคะให้ดีว่าลิ้นอยู่ตรงไหน ปากเป็นยังไงนะคะ ลิ้นนะคะจะหดเข้าไปนิดนึงเพราะเราคำรามไง ลองดูสินะคะ เออ เออ รู้สึกไหมว่าลิ้นมันก็อยู่ตรงกลาง แต่ว่ามันหดเข้าไปเกร็งนิดนึงกีรู้สึกว่าเรากำลังเกร็งลิ้นนะคะ ด้านในให้มีเสียงคำรามนะคะ เออ เออ ทีนี้วิธีก็คือปากก็จะต้องยื่นออกมากลมๆ เออฮะนะเออ เออ จะยื่นแบบปิดก็ได้นะคะ เออ เออ จะเล็กแค่ไหนก็ได้ จะกลมหรือจะเล็กๆ กลมเล็กก็ได้นะคะ แต่สำคัญคืออย่าทำปากแบน ไม่ใช่ แอ แอบอได้ยินบอกต้อง <laughs> ต้องเห็ดปากกลมนะคะมากลม เออ เออ เอายื่นปากออกมา เออ นิดนึง แล้วพูดคำนี้ค่ะ right right rice เออ เออ ก่อนนะคะ เออ แล้วก็ยื่นปากออกมา rice rice rid rid wrong wrong river river read read rock เออ ปากค่ะ rock rock raft raft wrist Wrist อ่าฮะ เห็นไหมคะว่าทั้งหมดนี้มันคู่กัน อืม เราจะมาลองออกเสียงแบบซ้ายขวาซ้ายขวาดูซิว่าเราจะออกเสียงให้ต่างกันไหม อย่าลืมนะคะว่าลอลิงด้านนี้นะคะ ไม่ห่อปากไม่ห่อลิ้น ไม่ใช่ข้างนี้ก็ wrong บอแมนได้จ้าลอลิงธรรมดา long long คือจังแบบลองดูลองชิมอะคำเดียวกันนะคะ ลองแบบนี้นะคะ เช่นนะ อ่ะ มาเริ่มคำที่หนึ่ง light right lice rice lid rid long wrong liver river er mm-hmm. Lead read lock rock laughed raft สังเกตไหมตัว L น่ะมันปากมันจะกว้างๆแบนๆนะคะ L แบบนี้ใช่ไหม แต่พอตัว R ปุ๊บ โอ้จังสี่นะคะอ่ะต่อ list wrist ระวังด้วยนะคะ ระวังว่าพอออกเสียงตัว L ปุ๊บ จะไปห่อลิ้นห่อปากบอแมนเด้อจ้า เพราะว่าเราเกรงเกินไป มันไม่ต้องเกรงเลยนะคะ มันคือลอลิงบ้านเราเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นตัวนี้โอเค เกรงลิ้น แล้วก็ทำปากออกมายื่นออกมากลมๆ โอเคไหม แถมให้นิดนึงตอนจบนะคะ ก็คือเวลาที่ตัว L นะคะ อยู่ด้านหลังสุด เช่นคำว่า small small เราจะแตะลิ้นไปที่เดิมที่เราพูดกันนะที่ไหนก็ได้ตรงปุ่มเหงือกนะคะ ด้านบน หรือว่าจะเป็นหลังฟันนะคะ หรือจะแตะออกมาใต้ฟันบนก็ได้นะคะ แล้วแต่คนเนาะ ดังนั้นตัวนี้นะคะ เหมือนกันนะคะ small small แล้วก็หยุดอยู่ตรงนั้นนะคะ หยุดอยู่ตรงนั้นแล้วก็พูดไปคำอื่นเนาะ เออ อันนี้เรียกว่า dark L นะคะ dark L คือมันไม่ small อย่างเงี้ยถ้า l แสดงว่าอันนี้มันเป็นเสียงต้น แต่ถ้าเสียงท้ายนะคะ จะอยู่ที่แตะขึ้นไปนะคะ โอ้ tall tall fail fail แตะขึ้นไปนะคะ fail อือฮึคำนี้เลยทั้งนั้น อือฮึ really really นะคะ li ตัวนี้จะไม่ใช่ dark L นะคะ เป็น l ลอลิงนะคะ li li ปากกว้างเนาะ really Really โอเคไหมและให้ทุกคนเอาไปฝึกนะคะ ตัว R อย่าลืมนะคะ เกร็งลิ้นไว้ด้วยด้านในคำรามค่ะ เออ แล้วก็ทำปากกลมๆนะคะ แล้วก็ถ้าใครไม่เกร็งลิ้นนะคะ มันจะกลายเป็น เช่นคำว่า wrong ใช่ไหมคะ ถ้าไม่เกร็งลิ้นจะเป็นคำว่า wrong wrong อ้าววอแหวนมาแล้วปะเนี่ยนะคะ ไม่ถูกต้องต้องเกร็งลิ้นด้านในนะคะ แล้วทำปากแบบยื่นออกมากลมๆ wrong wrong แบบนี้ค่ะ ถ้าใครสนใจออกเสียงนะคะ จริงๆแล้วกี๋พูดรายละเอียดทุกเสียงทุกอย่างทุกพยัญชนะแล้วก็สระด้วยนะคะ ถึงขั้นพูดเกี่ยวกับพยัญชนะที่ไม่ปรากฏเป็นอักษรด้วย อืม งงเลยสิ มีนะคะบางเสียงที่มีแต่เสียงแต่ไม่มีตัวอักษร A B C ถึง Z นะคะ ดังนั้นกี๋พูดไว้ในคอร์สนะคะ I P A นะคะ International Phonetic Alphabet นั่นเอง ถ้าใครสนใจนะคะก็ทักมาได้เลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram หรือว่า YouTube ก็จะทักมาที่ LINE Official นะคะ เป็นลิงก์ที่แปะไว้ให้ด้านล่างค่ะ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการฝึก L and R. I will see you again next time. Bye!